แนวทางหวยลาววันนี้นะคะ มาพ้อยายเนาพอดีเนาะเพิ่นให้แนวทางตัวใดไปฟังยายเนาเบิ่ง
มันน่าเขียวของเขา
เลขเล่า
เนาะ
เรียกดังๆคนแล้ว
บ่ยายอ่านตุ่ม
เรียกดังๆคนแล้วมาเข้าแบบนั้น
เด็กเล่าได้ใช้นำนุกเลย
ยาว
จะได้ก่อน
7485กูก็ซื้อ
นะคะแนวทางของยายเนานะคะ7485นะคะ อันนี้เลขเล่านะคะ แล้วก็เซียนใหม่นะคะก็ให้แนวทางมาแล้วเนาะนะคะ สูตรคำนวณหวยของเรางวดที่ผ่านมานะคะเซียนให้95เจาะออก59นะคะ แล้วก็แนวทางเลขบักฝักเพิ่นเนาะ
หันลงเป็น 60
อันนี้แอดสมอนนะเนี่ยอันเซียนใหม่นะคะเพิ่นให้แนวทางนี่อยู่ในบักฝัก
แม่น
เอา
ไปเก็บบักฟักขาย
แนวทางนะคะหวยลาวพัฒนานะคะ ของเซียนใหม่นะคะของเซียนใหม่ แล้วก็สูตรหวย เด่นในตารางนะคะของแอดนะคะแล้วก็มี สูตรล็อกหวยวันจันทร์นะคะของเซียนใบงวดที่ผ่านมาก็เข้าแต่เด่นเนาะ ของพ่อยิงนะคะเข้าหลักหน่วย นะคะแนวทางของเซียนนะคะ งวด วันจันทร์นะคะที่ผ่านมาเนาะเนี่ยในตารางของแอดเข้ามาตลอด เจาะไปที่95นะคะ ออก59 59 15นะคะ เด่น8เด่น9ของเซียนใหม่นะคะของเซียนใหม่นี่สูตรน้อยตัวของเรานี่เด่น2ตัวนี่มาตัวหนึ่งตลอดนะคะของเซียนใหม่สังเกตเบิ่งเลขเด่นเซียนใหม่ งวด เซียนให้เด่น2เด่น2เด่น9นะคะสูตร ล้านเปอร์เซ็นต์นะคะสูตรหวยล้านเปอร์เซ็นต์เนี่ย2ตัวเนี่ยเซียนเพิ่นคัดมาเด่นๆนะคะ เพิ่นให้59เจาะตัวเจาะนะคะ95ก็ถือเข้าแล้วนี่เข้า59นะคะก็อันนี้ของเซียนใหม่ งวดนี้เซียนมั่นใจเด้อท่านผู้ชมเพิ่นก็มีแนวทางตัวเลขอยู่ในหมักฝักใหม่ท่านผู้ชมเบิ่งนำเนาะแอดมินไปพอเล่าพอดีได้ไป เพิ่นพออันให้แนวทางนะคะแนวทางอันเลขบักฝักเพิ่นมานำนะคะ90เลขเด่นในตารางนะคะเลขเด่นในตารางเลขล็อกกำลังวันนะคะแอดคัดมาย้อนหลังสถิตินะคะของ สูตรหวยล็อกกำลังวันนะคะมี8ในตารางมี8มี4มี9มี2มี0นะคะ6 6ก็จะมากับ3นะคะ คู่เด่น8 4 4 3 2 9 0 6 8 4 4 8ก็อย่าลืมไปกลับน้ำด้วยนี่ ชุดเต็มนะคะชุดเต็มคัดมานะคะมี62 82 89 83 90นะคะ42 80 63 02เนี่ย09ตัวนี้09 590เป็นชุดเต็มนี้คัดมานะคะคัดมา เป็นให้เบิ่งเป็นแนวทางเนาะค่ะว่าเลขล็อกกำลังวันนะคะของแต่ละวันของแต่ละวันนะคะวันนี้เป็นวันพุธนะ2290สุด2298 8463 4322งวดนี้ระวังเบิ้ลด้วยนะคะเบิ้ล22เฮ็ดก็คือมัก22แท้ล้านเปอร์เซ็นต์เดี๋ยว22ข่อยงวดนี้ เพราะว่าเลขโหราศาสตร์มันมาเข้าคู่กันเป็น22นะคะเนี่ย เลขอันนี้เป็นสูตรอัน แผนที่เลขลาวข่อยนะคะสูตรคำนวณนะคะ22มาตรงกัน นะคะแล้วก็เลขในนี้มี4มี8มี9นะคะ22 236นะคะชุดเนี้ย อันนี้เป็นคำนวณของแอดนะ29 22นะเลขเขาคูมี22นะคะ22มาทั้งบนทั้งล่างตัวนี้022ก็พิจารณานะคะเลข ล็อกนะคะสูตรหวยนะคะมักกะตามเนาะว่ามักกะพานนะคะแนวทางไปก่อนเนาะเลขเด่นของเซียนนะคะเด่นของเซียน เซียนใหม่ ให้มาแล้วนะคะเซียนใหม่ให้เด่นเก้ารองที่เลข2เด่นเก้าก็เด่น2นะคะ2ตัวสูตรหวยมาล้านเปอร์เซ็นต์วันนี้ติดเบิ้ลระวังเบิ้ลด้วยนะคะ98 91 24 21นะคะ ตัวกันเนี่ย62ติด2เนาะ90นะคะ92 88 99และ22ชุดเบิ้ลนะคะเอาชุด4ตัวเพิ่นให้มา ชุด4ตัวนะคะของเซียนใหม่ นะคะเลขเด่นของเซียนเนี่ยนะคะ2ตัวนี่มากตัวหนึ่งนะคะบางครั้งมา2แต่เจาะบ่เข้า แล้วเจาะหน่วยตัวนะคะ ทั้งหมดนี่เจาะเข่านี่ถือว่าเก่งเด้ท่านผู้ชมเนาะเลขเด่น เลขเป็นร้อยตัวเนาะนะคะเด่น9เด่น2นะคะ98และ21ตัวเจาะนะคะของเซียนใหม่ นะคะวิจารณญาณนะคะในการรับชม นะคะ เป็นสูตรคำนวณหวยนะคะมีเข้ามีหลุดนะคะเป็นก่อนจะลงทุนนะคะมีความเสี่ยงสูง นะคะก็พิจารณาให้ดีๆนะคะมักเซียนใด ก็ตามนะคะบ่มักเข้ากับพาน แนวทางเลขนี้งวดนี้นะคะส่วนของเอสนี่มาแนวทาง เป็นสูตรหลายสูตรร่วมกันมา2นะคะของเอสที่มา2กับ8แต่มาชนกับก็ของเซียนใหม่ นะคะ2 2เราสองเซียนใบเป็นใส่2กับ8นะคะ2กับ8ลองคลิปสายนะจักหน่อยนะท่านผู้ชมช่วงนี้นะคะ ก็ให้เฮงปังนะคะกันต่องวดนะคะแนวทางนะคะของเซียนเซียนนะคะสวัสดีค่ะนะคะเจอกันคลิป